ว่าฝันดี โทรหาเลย โทรหาช่องเลย
โอ้ ถึงว่าเลยรีบมาเลยครับผม
เออ โทรหาช่องเลยเพราะว่า อ่า ฝันแบบนี้มันฝันดีอีหลีอ่า งวดก่อนนี่คันฝันแบบนี้น่ะออกเจ็ดสามออกเจ็ดสามทั้งบนทั้งล่าง
อืม
ออกแบบเนี้ย ฝันแบบนี้แหละ
อืม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าเจ้เอี้ยง
ครับสวัสดีเจ้เอี้ยงครับผม
มาเจอกันโค้งสุดท้ายเนาะ
จ้า ตั้งแต่คุณยายหอมเสียก็บ่ได้มาหากันจักเที่ย
แม่น อ่า เราก็บ่ได้มาเห็นกันจักเที่ยอั่นต่างคน
ครับผม
ค่ะ
ต่างติดภารกิจเนาะ
ยากยากเนาะ
แมนครับ
อ่า มื้อนี้ก็ว่าฝันดี โทรหาเลย โทรหาช่องเลย
โอ้ ถึงว่าเลยรีบมาเลยครับผม
เออ โทรหาช่องเลยเพราะว่า อ่า ฝันแบบนี้มันฝันดีอีหลีอ่า งวดก่อนนี่คันฝันแบบนี้น่ะออกเจ็ดสามออกเจ็ดสามทั้งบนทั้งล่าง
อืม
ออกแบบเนี้ย ฝันแบบนี้แหละ
อืม
อ่า ออกเจ็ดสามงวดนั้นน่ะ
ค่ะ
เอ่อ อ่า งวดนั้นออกเจ็ดสามนี่เราเสี่ยง เราเสี่ยงเลขเจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ เอ่อ แล้วก็เจ็ดห้า มี มีเลขสี่ตัวเราเสี่ยง
ครับ
ก็เสี่ยงแบบฝันเลย
งวดงวดใดค่ะ งวดนี้บ่
งวดที่ออกเจ็ดสาม ฝันแบบนี้น่ะนะ
อ๋อ
ฝันแบบที่เราฝันในงวดนี้
ฝันแบบนี้บ่เคยพลาด
อ่า แม่น เราก็ฝันว่า อั่น เสี่ยงแล้วนะเราฝันว่า อั่น เพิ่นเอามีดน่ะมาแทง
อืม
เราก็ว่าเลขเข้าแน่นอน
โอ้ เจ้เอี้ยงอายุเท่าใดล่ะคะ
อันนี้ตั้งแต่งวดเจ็ดสามเด้
อ
เอาเพิ่
งวดก่อืน
ม
นฝันงวดเจ็ดสาม เพราะว่าเรา
ออกงวดก่อน
เราเสี่ยงเลข
อ่า
แม่น งวดที่ออกเจ็ดสาม เราฝัน เราเสี่ยงเลขสี่ตัว
ค่ะ
เอ่อ แล้วเราฝันว่าเพิ่นเอามีดมาแทง
โอ
เลือด้เราไหล
แปลว่าเลขเข้า
เราเอิ้นผู้ใดช่วยก็บ่มีผู้ช่วย เราก็ว่าเลขเข้าแน่นอน มันมีเลขสี่ตัว มีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ แล้วก็เจ็ดสาม แล้วก็เจ็ดห้า
งวดนั้นออก เจ็ดสาม
ที่ออกเจ็ดสามทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ โอ
อ่า
้
งวดนี้ก็ฝันแบบเดียวกันค่ะ ฝันแบบเดียวกันแม่ฝันแบบเดียวกันแบบเอามีดแทงแต่ว่าอันนี้เราเพิ่นบ่ได้มาแทงเรา
ฝันคือเก่า ฝันว่าเขาเอามีดแทะแทง
เราน่ะไปแทงเพิ่น
รอบนี้
รอบนี้เราเอามีดไปแทงเพิ่น
เราสิถูกหลายกว่าเก่า
โอ้
แทงทั้งผัวทั้งเมีย
โอ
โอ้้
ฝันว่าไปแทง เอ่อ ผัวกับเมียคู่หนึ่งอยู่ในหมู่บ้านนี่ล่ะ สูนให้เพิ่นจักมันสูนอิหยังให้เพิ่น
ค่ะ
ได้มีดแหลม
ครับ
ไปเลย ในฝันเลยนะจ๊ะ
จ้าฝันเนาะ
อืม
เอ่อ แม่นในฝัน อ่า ถือมีดไปฮอดเรือนเพิ่นเลย เพิ่นละพากันนั่งกินข้าวอยู่ ไปฮอดบ่ได้ บ่ บ่เว้าหยังเลยล่ะ ก็เอิ้นเพิ่นว่ายาย ก็เพิ่นหันมาก็จับคอเสื้อเพิ่นมาก็
อืม
ผัวเพิ่นนั่งอยู่หั้นก็จับคอแทงเพิ่นอีก
อืม
เลือดพุ่งออกอะได้แล่นบัดนะ
แสดงว่า
ได้มีดน่ะแล่น
เสี่ยงเลขแล้วแม่นบ่คะนี่จั่งฝัน
อ่าแม่น
อ้อ
เอาเสียงเลข เราแล่น แล่นหนีไปลี้อยู่บ้านคุณยายฝันแม่น
โอ
โอ้
ไปลี้หม้อง้ ใดก็ย้านเพิ่นเห็น
ยายหอมฝันแม่น
แล่นเข้าไปลี้ในเรือนเพิ่นเลย
เอาแล้วทะเบียนบ้านเรา
ในบ้านเพิ่น
ไม่ใช่คุณยายมาบอก <chuckles>
ยายมาบอกเลขเจ้เอี้ยงเด้อค่ะ
อ่าแต่ว่าเราเราบ่ได้มาบอก แต่ว่าเราหั้นแล่นเข้าไปอยู่ลี้ในบ้านนั้น
อืม
บัดนี้ย้านเพิ่นมาจับเจ้าของเดะบัดนี้น่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คือจั่งเราเสี่ยงเลขเอ่อแปดห้าให้ว่าเลขสามตัวนะหนึ่งแปดห้านะหนึ่งแปดห้าเราก็แปดห้าแปดหนึ่งแล้วก็หนึ่งห้า
เจ้เอี้ยงเขียนให้
แล้วก็สามห้าที่เราเสี่ยงนี่มีสามตัว
เสียงเสียงตัวใดแน่เขียนไว้แน่บ้านเลขที่ยายหอมนำแน่เด้อ
สี่หนึ่งหนึ่งใช่ไหม
จ้า
อ่าอันนี้อันนี้เสี่ยงเลขนะจ๊ะเด้อหนึ่งแปดห้าอ่าตัดเลยจ้ะทั้งสามตัวตัดเลย
ครับ แปดห้า
จ้ะ
เสียงตัวนี้เราฟัน
อ่าแล้วก็เสี่ยงสามแปด
โอ้
เราเสี่ยงสามตัวนะหนึ่งตัวสองตัวนะเอาเสี่ยงสองตัวนี้
อืม อืม บ้านเลขที่ยาย
อืม
เอ่อ
แน่ค่ะ
อันนี้บ้านเลขที่
จ้า
บ้านบ้านเลขที่นี่นะคือจังบ้านเลขที่เอ่อคนที่เขา
ฮะ โอ้
อ่า
หนึ่งแปดห้า
อ่าเขาเสี่ยงน่ะมีแปดห้ากับอันนี้แหละแต่ว่ามันหั้งมาเพิ่มมีหนึ่ง
สามแปด
โอ
อืม้
ก็คือเจ๊เจ้เอี้ยงเอาสองสองชุดนี้ไปเสี่ยง
จ้ะมันจะมีสามห้าอ่าชุดหนึ่งมีสามห้าเอ่อมีสามห้าตัวหนึ่งที่เขาเสี่ยงสามตัว
หกสามสามห้า
เออเอาลงนำแน่สามห้า
มันจะมีเอ่อสามห้านี่ที่เขาเสี่ยงค่ะเนี่ยแต่บ่มีตัวนี้ที่เขาเสี่ยงเขาเสี่ยงสามตัวนี้นี่ล่ะ
อืม
ฝันว่าถือมีดเอ่อแหลมไป
อืม
บ้านบ้านผัวกับเมียคู่นั่นน่ะบ้านเลขที่หนึ่งแปดห้า
อ
อืม
ื มคือเอา
เขาได้มีดแล้วนะเขาก็แล่นไปรี่อยู่บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งสี่
หนึ่งหนึ่งสี่เขียนให้แน่บ้านเลขที่ยายหอม
หนึ่งหนึ่งสี่
<laughs> ไปรีดแต่บ้านยายหอมในบ้านนี่
<laughs> หนึ่งหนึ่งสี่จ้ะ
เออ
นี่ล่ะ
หนึ่งแปดห้ากับหนึ่งหนึ่งสี่
เลียดเพิ่นพุ่งออกเลยเด้พอดีมาเสียบเข้าไปเลียดนี่พุ่งจั่วออกมาเต็มเฮาเพราะเฮาจะย้านเพิ่นจับน่ะ
ค่ะ
อืม
แทงหัวกับพุ่งออกมาใส่เฮาคือเก่าเพราะเฮาคิดว่ามันมันเลขมันเข้าอะนะ
ครับ
อืม
ความคันเฮาฝันมันมันสิเป็นแบบแบบเดียวกันที่เฮางวดเจ็ดสามแต่ว่าเจ็ดสามนี่เพิ่นมาแทงเฮาเด้อันนี้เฮาน่ะไปแทงเพิ่นนี่ล่ะเสี่ยงแล้วก็ฝันคืนเนี่ยล่ะ
ค่ะ
บัดนี้คืนที่สอง
อ่า
ต่อจากกันบ่ออกเด้อจ้าบ่ออกหอนบ่นอนเลยอ่ามาฝันต่อกันคืนคืนที่สองมาต่อกัน
อืม ค่ะ
ก็เป็นเป็นเลขตัวเดียวกันจ้ะคือจั่งเฮาเฮาไปอ่าเฮาไปใส่บาตรอยู่บ้านหลังหนึ่งเพิ่นจัดอ่าเพิ่นเฮ็ดบุญเรือน
ครับ
เพิ่นเฮ็ดบุญเรือนเพิ่นล่ะ
อืม
เฮาไปใส่บาตรนำเพิ่นไปใส่บาตรพระในเรือนเพิ่นน่ะนะ
ค่ะ
แต่ว่าบ้านเลขที่นั่นน่ะอันบ้านเลขที่หนึ่ง
อืม
เอาหรือว่าเพิ่นจะให้เอาหนึ่งห้ามาใส่จั่งซี้นะเนี่ยมันมีบ้านมันมีหลักหนึ่งอยู่นะ
ครับ
หรือจะเป็นหนึ่งแปดหนึ่งห้าแบบเนี้ยเพราะว่ามันอยู่ในนี่แหละจ้ะ
บ้านเลขที่อันเดียวเนี่ยหนึ่งอันเดียวเนี่ย
อ่าไม่หนึ่งตัวเดียวจ้ะ
<laughs>
อืม
<laughs>
เออหนึ่ง
เพิ่นเอิ้นกินข้าวกันแล้วว่าบ่กินบ่กินข้อยกินของข้อยซั้นข้อยเอามานำอยู่ซั้นเนี่ยก็สิว่าเอามานำแม่นแหมคิดว่าเอามานำกะโจกกินข้าวเจ้าของในติบ
โอ้ ครับ อืม
บ่กินนำเพิ่น
สังเกตว่าไปฝันเกี่ยวแต่เรือนคน
แม่น
<chuckles> ค่ะ
แต่ว่ามันหั้งมีหั้นนี่นะในตัวเดียวกันน่ะนะเป็นเลขเป็นเลขตัวเดียวกัน
ค่ะ
หนึ่ง
จ้ะ
มันมีอาจจะเป็นหนึ่งแปดหนึ่งห้าอย่างนี้ก็ได้นะเจ๊
จ้ะหนึ่งแปดหนึ่งห้าจ้ะ
หนึ่งสี่
เพราะว่าอั่นเพิ่นเอิ้นกินข้าวเนี่ยเพิ่นหาพาข้าวมากินเราบ่กินนำเพิ่น
อืมครับ
เราบอกว่าของเรามีอยู่เราก็พายมานำน่ะนะเราก็พายติบข้าวแล้วก็เปิดเราออกมาแล้วก็กินข้าวเจ้าของ
อืม อืม
ว่าสิว่ามันเลขอยู่นำเจ้าของอะนะ
ครับ
ต้องเอาหนึ่งมาใส่เป็นหนึ่งแปดห้าหรือว่าหนึ่งสามแปดหนึ่งสามห้าแบบเนี้ย
โอ้
คิดว่าสำหรับท่านที่ชอบอ่าสามตัวถ้าบ่สามตัวก็หนึ่งแปดหนึ่งห้าคือเก่าล่ะจ้ะเพราะว่ามันมีเท่านี้น่ะเลขน่ะ
ครับ ถ้าเกิดใครอยากได้สามตัวก็เอาหนึ่งมาใส่
เอาหนึ่งมาใส่เราคิดว่า
โอ้
จะเป็นหนึ่งแปดห้าจ้ะนะ
ครับ
อืมเอายก
หรือก็ตัดเล่นก็ได้จ้ะหนึ่งห้า
ยกให้เบิ่งนำแหน่ค่ะ
ฮะ
ยกมาให้เบิ่งแหน่บาดนี้
จ้ะ
ตัวใดแหน่ เพิ่นคือฝันดีแท้งวดนี้
อ่า
เลขสิบ่แตกอีกบ่น้อ ฝันดีฝันหมาน หนึ่งแปดห้าหนึ่งหนึ่งสี่
เอ่อบ้านบ้านเลขที่ที่เราไปแทงเพิ่นน่ะหนึ่งแปดห้า
ค่ะ
เอ่อเราแทงเพิ่นแล้วแล้วน่ะเราเราถือมีดแล่นไปเลียดเต็มตัวเราน่ะเพิ่นพุ่งใส่น่ะ
เออ
เราไปลี้อยู่บ้านเลขที่นี่แหละนะ
หนึ่งหนึ่งสี่
หนึ่งหนึ่งสี่บ้านคุณยาย
เลขบ้านยายหอม
แม่น <laughs>
<chuckles> บ่แม่นยายสิมาให้เลข <chuckles> มาให้โชคบ่จักเนาะ
เอามีดไปมีดไปเสี่ยงไว้หม้องใดก็ย้านเพิ่นเห็นเพราะว่าเลือดเต็มตัวเจ้าของ
ตั้งแต่ ค่ะ
เนี่ยเลขที่เสี่ยงเลยนะจ้ะ
ค่ะ
อ่าค่ะ
ชอบก็จั่งตาม บ่มักก็ผ่าน แนวทางจากเจ้เอี้ยง
แม่นแม่น
ฝันจั่งซี้เคยแตก แตกแน่นอนว่าซั้น
จ้ะ อ่ามันแตกเอ่องวดเจ็ดสาม
อืม แตกบนแตก
อืม
แต่ว่าเพิ่นหั้งมาแทงเราเดะอันนี้เราน่ะไปแทงเพิ่น
ล่าง แสดงว่าถูกหลายกว่าเก่า
แม่น
<chuckles> ซั้นแหล้วเนาะ เพิ่นมาแทงเรา บัดนี้เราแทงเพิ่น
<laughs> แม่นแต่ว่าแปดนี่คิดว่าสิมีหรือว่าเพิ่นจะใส่หนึ่งแปดห้านำกันจ้ะนะอ่าเพราะว่าเราเราเสี่ยงน่ะเราเสี่ยงแค่สองตัวเดะบ่มีเลขหนึ่งเลขหนึ่งนี่บ่มี
ครับ
ค่ะ
เราเสี่ยงแต่แปดห้าสามแปดแล้วก็สามห้า
อื
อืม
ม
อ่าหนึ่งนี่มันหนึ่งนี่เราไปบ้านเลขที่หนึ่ง
ครับ
หรือว่าเพิ่นจะให้เอาหนึ่งมาใส่แค่นี้นะ
ก็บ่แน่
ถ้าใครชอบหนึ่งสามแปดหนึ่งสามห้าก็ได้ใช่ไหมครับเจ๊
แม่นแม่นแม่น้
โอ
ก็ตัดเล่นก็ได้สำหรับผู้ผู้ผู้มักหลักหนึ่งค่ะ
ครับ
ตัดเลขเอา ชอบจั่งตาม
คือ เจ้เอี้ยงฝันสองรอบนะครับ
ฝันสองรอบแต่ว่าเป็นเลขตัวเดียวกันค่ะ
ครับผม
อ่าท่านไหนที่ชอบชื่นชอบก็ตัดเล่นเบิ่งน้องค่ะเพราะว่า
ก็เป็นแนวทางนะครับ
ค่ะ
กินข้าวเจ้าของเด้ไปใส่บาตรนำเพิ่นน่ะ
อ่า
แสดงว่าเลขเจ้าของนี่ล่ะเนาะ
แม่นสิอยู่นำเจ้าของน่ะอยู่นำเรานี่
อืม
เพียงแต่ว่าเพิ่นสิให้เอาหนึ่งมาใส่คิดว่าอ่างวดมันออกอ่าสิบเอ็ดน่ะ
ครับ
เราก็ฝันเห็นบ้านหลังนี้
หนึ่ง
บ้านหลังที่หนึ่งนะบ้านเลขที่หนึ่งนะแต่ว่าเราเอาหนึ่งศูนย์มาใส่เราบ่ได้เอามาหนึ่งหนึ่งมาใส่
อ่า
<laughs> เขาฝันเห็นบ้านหลังนั่นแหละมันออก
มัน มันจะกลับมาหนึ่งหนึ่งอีกไหมล่ะครับเจ๊
หนึ่งหนึ่งสี่นี่ไงหนึ่งหนึ่งสี่ก็มี
หนึ่งหนึ่งสี่บ้านยายเนี่ยเนาะ
เออ มันก็มี
อืม
วันนั้นน่ะไปฝันว่าไปเห็นกินเลี้ยงอยู่หั่นล่ะ
ครับผม
อยู่บ้านเลขที่หนึ่งแต่ว่าเขาของซื้อศูนย์หนึ่งศูนย์
ครับ
จ้า
มันออกหนึ่งหนึ่งมันออกอ่าสี่หนึ่งหนึ่งเนาะวันนั้น
อืมครับ ครับ
จ้า
ก็เป็นแนวทางนะเจ๊เนาะ
ค่ะ
จ้า
ครับก็ต้องขอขอบคุณเจ้เอี้ยงครับผม
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณเจ้เอี้ยงหลายๆค่
ครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ